สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Shadow Fight Shade เกมนี้ก็เป็นเกมแนวต่อสู้ในตำนานที่หลายๆ คนรู้จักกันดีนะครับ และในภาคนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง Chapter 1 ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูแบบนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถดูเนื้อเรื่องได้นะ ใครที่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือว่าเก่งภาษาอังกฤษหน่อยก็จะง่ายหน่อยนะครับ คือมันจะทำให้เราแบบเข้าใจในเรื่องง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แบบดูในเรื่องสนุกขึ้นอะไรแบบนี้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ มา fight เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พร้อมแล้ว fight มาลุยครับโอ้ยเราเดินเปิดก่อนเลย เราเดินเปิดก่อน เราโดนเปิดก่อนโอ้ พูดผิดนะครับ โอเค เอาอะไรดีอะเอาเป็น damage แล้วกันนะครับ โอเคมาลุยกันต่อเลย มาครับพร้อม นี่เราได้สู้กับนินจานะครับ โอ้โห ช่วงแรกมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ แต่พอเราเล่นไปได้สักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นยากแล้วนะครับ ตาม step เกมแนวทั่วไปนะครับ คือช่วงแรกเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ แต่พอเราได้เล่นไปได้สักพักเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาอะไรดีอะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ มา ลุยกันต่อเลย Here we go มาครับ โอ้ยนินจาหญิงนะครับ รอบนี้นะ นี่ โอ้โหเมื่อกี้คืออะไรอะอุ้ย เหมือนมีอะไรที่มือนะครับ น่าจะเป็น skill ที่เราอัพมาเมื่อกี้นะ Tiger โอเคครับ เอา Tiger แล้วกันนะ มา เน้นทำ damage นะครับ โอเค พร้อมลุย อุ้ยนินจาอีกแล้วนะ มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ10 stage นะครับ คือเราต้องผ่านไปได้นะ โอเคครับ มา ก็มาดิครับอือไม่โดน ไม่โดน เอาเรียบร้อย เบรก สวยงามครับ รอบนี้เอาอะไรดี Survival โอเค เอานี้แล้วกันนะครับ มา ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันก็แบบดูเล่นง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายนะ ผมว่าแบบมันดูลื่นไหลขึ้นนะครับ โอเค กราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับภาคนี้นะ เฮ้ยเราใกล้จะตุยละเฮ้ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเราแพ้นะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อัปเกรดอาวุธนะครับ เราสามารถอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะ โอเคครับ อัปเกรดเต็มเลย เอาชิบหายแล้ว โอเค กดใช้นะครับ นี่เราได้ชุดเกราะมาด้วย อ่ะ ใส่ให้หมดนะครับ ชุดกรงชุดเกราะอะไร อัปเกรดดิ อ่ะ max อัปเกรดเลย โอเค นี่ มาครับ พร้อมลุยนะ ลุยกันต่อเลย เอ้า ยังลุยไม่ได้เหรอ อ๋อ ตรงนี้นะครับ อ๋อ แบบนี้เหรอ อุ้ย น่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับเมื่อกี้นะ อันนี้ก็เป็นอาวุธลดราคา โอเคครับ รางวัล ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับภาคนี้นะ ผมว่ามันก็เลยสนุกเพลินๆดีนะครับ โอเค อ่ะ ลุยเลย Here we go ไฟเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีชุดเกราะอยู่แล้วนะรอบเนี้ย เอาฟันสองทีตุย <laughs> แรงเอาเรื่องเลยนะครับ ผมว่ารอบนี้เราชนะแน่นอน เอาอะไรดีรอบนี้ ฮิว คือผมยังไม่ต้องการนะ เอาอันกลางแล้วกันนะ ตอนนี้คือฮิวยังไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันเป็นแค่แบบตอนต้นเกมเฉยๆนะ ถ้ากลางเกมขึ้นไปหรือว่าแบบช่วง late อะไรแบบนี้นะครับ คือเราต้องการเลือดนะ เพราะว่าแบบเราโดนโจมตีเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นไรนะครับ เพราะว่า damage จากศัตรูนี่ยังเบาอยู่นะครับ แล้วก็ยังเล่นง่ายอยู่นะ ฮิว อ่ะ อีกทีหนึ่งนะครับ อันกลางนะ โอเค ลุยต่อเลยนะครับ โอ้โหฟันไม่โดน โอเค เอายันเข้าให้ นี่เป็นไงล่ะ เอ้ย โดนเอง <laughs> โอ้โห โดนนะครับ โอเค จับทุ่มนี่เรียบร้อย โอ้ย ทุ่มโคตรแรงเลย เอ้ย มี step ใช่ไหม เรียบร้อย เจอยันไป critical เลยนะครับ ถีบติด cri โอเค รอบนี้อร่อยดี เอาเป็นเกราะแล้วกันนะครับ โอเค เกราะหมีนะ <laughs> อ่ะ มาครับ เฮ้ย นินจาหญิง เรียบร้อยนะครับ First strike มา เอายัน ยัน ยัน เป็นไงล่ะ เจอ step พี่เข้าไปน้อง โอ้ย เจอคืน เจอคืน เอาชิบหายแล้ว เอาเตะ เรียบร้อย สวยงาม โอเคครับ ต่อไปเราดี โอ้โห โอเคครับ มา ลุย Here we go ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับรอบนี้นะ โอ้ย นินจาถือค้อน โอ้ย ดูโหดมากเลยนะครับ มีหลุดเลย มีหลุดมือ เหลือแค่หมัดนะครับ ไม่เป็นไร หมัดเปล่าก็สู้ได้อยู่แล้วนะ เอาต่อยไม่โดนเลย โป๊ะ เรียบร้อย แรงเอาเรื่องเลยนะครับ รอบนี้จะเอาเป็น โอเคครับ อันนี้แล้วกันนะ มา โอเคครับ รอบนี้ก็เป็น stage ที่6แล้วนะครับ อือหือเป็นไงล่ะอาวุธหลุดมือ อือหือฟันไปครับฟันฟันจับทุ่มโป๊ะเรียบร้อย perfect เป็นไงล่ะเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยชมตัวเองนะครับ คือถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราต้องชมตัวเองด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนล้มเหลวนี่เราก็โทษตัวเองมาเยอะแล้วนะครับ รอบนี้เป็นอะไรดีอะ อันนี้แล้วกันนะครับ damage 50% เนาะ Here we go เจอนินจาอีกแล้ว stage ที่7แล้วนะครับคือเราต้องห้ามประมาทนะไม่งั้นนี่เดี๋ยวเราแพ้ได้นะครับ เฮ้ยเจอฟันขา อือหือโหดเอาเรื่องเลยนะคนนี้ เอาเจอฟันเข้าไปเป็นไงล่ะโอ้โหหุยหุย อือหือเต็มๆนะครับโป๊ะเรียบร้อยร่วงไป โอ้โห นี่ผมใกล้จะแพ้แล้วเนี่ย อุ้ย โอเคครับอ่ะ ลุยต่อเลย ไม่ต้องรอครับ เอารอบนี้เจอใคร เฮ้ยน่าจะไม่ธรรมดานะครับรอบนี้เนี่ย เอา เฮ้ยเรามีพลังด้วยเหรอ โอเคนี่เราฟื้นพลังนะครับ ฮิวตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเจอบอลหรือเปล่านะ เอากลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้กลับไปฮิวอ่ะนี่เอาเรื่องเลยเนี่ย โอเคครับ เอาอุ้ย อือหือเป็นไงก็มาดิครับเฮ้ย มีลมด้วย เหมือนบาเรียเลยนะครับเมื่อกี้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาวุธหลุดมือ โอ้โหโดนถีบเข้ายอดหน้านะครับเต็มๆเลย โป๊ะโป๊ะเอาใช้หมัดปลาก็สู้ได้เนี่ยเอา โป๊ะโป๊ะเอาไม่ยอมใช่ไหม โป๊ะล่วงไปครับ เต็ม <laughs> เฮ้ยผมใกล้จะตุยแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ไม่มี skill heal เลยเหรอ เอานี้แล้วกันนะ โอ้โห จะรอดปะเนี่ย ถามจริงเรียบร้อยนะครับตุย เฮ้ยเราเกือบจะผ่านแล้วนะเอาตรงอะ โอเคครับไม่เป็นไร เราฟื้นคืนชีพได้ มาครับ รอบนี้เราผ่านแน่นอนเอ้ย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  เอาก็มาดิครับ อือหือเอายังไงพี่ เราสามารถคืนชีพได้ฟรี2รอบนะครับ นอกนั้นนี่เราต้องดูโฆษณาเอาเองครับ รอบนี้เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ15 วิเหรอ เฮ้ยเจอบอสเซนเซ เจออาจารย์ตัวเองนะครับ เจอกับท่านอาจารย์ อ้าวอาจารย์มาแล้วนะโหอาจารย์มีพลังด้วย อาจารย์โกงนะเนี่ยเอาตรง โอ้โหแล้วดูอาจารย์ตีแต่ละรอบดิเอาเฮ้ย โอเคครับ อาจารย์มีเลือด คูณ3นะครับมีเลือดเยอะกว่าเรานะ not bad เฮ้ยอาจารย์บอกเราว่าไม่เลวนะครับ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะอาจารย์ เฮ้ยผมจะไหวได้ไงเนี่ย โอเคครับ ถึงอาจารย์เป็นอาจารย์ผมก็ไม่เกรงใจหรอกว่าไงอาจารย์อาจารย์เล่นอะไรเนี่ยฮะ เอาโอ้ยโดนเต็มๆเลยนะครับไม่เป็นไรเรามีคืนชีพนะครับ โอเคอาจารย์ต้องตุยแล้วแหละ ขอโทษนะอาจารย์ที่ต้องทำแบบนี้ โหอาจารย์เป็นเซนเซที่ผมนับถือมากๆเลย โอ้ยโดนเขายอดหน้าเต็มๆนะครับ Great สวยงามนะเราชนะนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่รอดแล้วนะ โอเค Assimilator เซนเซเม โอ้เราชนะอาจารย์เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องนะครับ นี่ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ โอเคครับ เครม สวยงาม ก็จะเป็นรางวัลนะครับ อ่ะอย่าลืมเก็บรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ chapter โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.